นะคะมาจากฟักทองสายพันธุ์มัสกี้ค่ะ เนื้อเนียนๆค่ะ หอมละมุนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ คุณครูขอนำเสนอ ฟักทองค่ะ พันธุ์มัสกี้ ลูกซื้อมาค่ะ จะเอาเมล็ดไปทำพันธุ์ก็คืออาจจะเอาไปปลูกแล้วล่ะค่ะที่สวน คุณครูก็ต้องขอชิมก่อนนะคะ ว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรเช้านี้ กับฟักทองค่ะ พอดีค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะ ฝนตกที่อู่ทองเนี่ยแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วแรงมากเลย อากาศชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ เช้านี้อากาศดีมากเลย คุณครูก็เลยจะมานำเสนอทำซุปฟักทองใส่แครอทเป็นอาหารเช้าอุ่นๆร้อนๆทานด้วยกันกับขนมปังนะคะ ค่ะ มาเดี๋ยวคุณครูก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์เลยนะคะ ก็คือปอกหั่น
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแครอท หอมใหญ่ ฟักทอง เนย พริกไทย นมสดผสมงาดำ และก็เกลือค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็เตรียมวัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมปรุงค่ะ ไป เราลงไปทำอาหารอร่อยๆมื้อเช้ากันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เนยลงไปนะคะ คนให้ทั่ว ต่อจากนั้นเราก็ใส่ หอมใหญ่ ผัดคลุกเคล้าให้หอมใหญ่นั้นใกล้จะสุกนะคะ เราก็ต่อด้วยใส่ฟักทองค่ะ ใส่ แครอทค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากัน มีกลิ่นหอมไหมคะเพื่อนๆคะ หอมมากเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมพอท่วมนะคะ คนให้ ฟักทองแครอทเข้ากัน ปล่อยไว้จนเดือดนะคะ
เคี่ยวจน แห้งแล้วก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ ตอนที่ครูเคี่ยวนั้นคุณครูก็ใส่เครื่องปรุงเช่นคุณครูใส่พริกไทยกับเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปั่น ทีละเหยือกนะคะ แล้วเราก็ พิเศษค่ะ ใส่นมสด นมสดของคุณครูเนี่ยจะเป็นนมสดผสมงาดำนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ไป สัก ครึ่งแก้วค่ะ เรียบร้อย เสร็จ น่าทานมากเลยค่ะ หอมชื่นใจ ค่ะ เดี๋ยวเราก่อนเราจะไปทานเดี๋ยวคุณครูจะ ปิ้งขนมปังไปทานด้วยนะคะ อาหารมื้อเช้าของคุณครูนะคะ ค่ะ นี่ ซุปฟักทองใส่แครอทนะคะ ทานกับขนมปังปิ้งอร่อยอร่อยมาทานกับคุณครูนะคะ ก่อนที่จะมีเมนูนี้ขึ้นมา คุณครูขอเท้าฟาร์มนิดนึงนะคะ พอดี คุณครูเนี่ย ได้ฟักทองมานะคะสามสาสามสายพันธุ์ ลูกคุณครูซื้อเอามาเพื่อจะเอาไปเพาะปลูกที่สวนนั่นแหละค่ะ ทีนี้เมื่อได้เม็ดไปแล้ว คุณครูก็ต้องเอาเนื้อมาทานก่อนใช่ไหมคะ เพื่อทดสอบค่ะ ว่าเนื้อฟักทองที่ลูกซื้อมานั้นน่ะ มันเหมาะที่เราจะเอาไปปลูกไหม จะลองมาทำซุปฟักทองทานนะคะ แต่คุณครูก็มาปรับปรุงนะคะ โดยเพิ่มแครอทลงไปค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ กับขนมปังค่ะ ขนมปังปิ้ง เนื้อเนียน เนื้อเนียนเนียนค่ะ หอมละมุนนะคะ ทานกับ ขนมปังปิ้งนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ อาหารเช้าเบาๆนะคะ กับซุปฟักทองค่ะ สุดยอด คุณครู confirm เลยค่ะว่าอร่อยจริงๆ ลองไปทำทานดูนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ